นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
เพลงจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย จากเพลงต้นไม้มีคุณค่า เด็กๆได้ทราบถึงประโยชน์ของต้นไม้มากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ลำต้นที่แข็งแรงทนทานของต้นไม้ สามารถนำมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับคนได้ใช่ไหมคะ คือนำมาสร้างบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆและนอกจากสร้างบ้านแล้ว ต้นไม้ยังสามารถนำมาทำเป็นโต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียงนอน และอุปกรณ์ของใช้ต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ เช่น นก กระรอก ต่อมาก็คือ เป็นอาหารของคนและสัตว์นะคะเด็กๆ เราสามารถนำใบ ผล ดอก รากของต้นไม้มารับประทานได้นะคะ เช่นผลไม้ต่างๆ หรือนำมาทำเป็นอาหาร เช่น พืชผักสวนครัวต่างๆ และต้นไม้บางชนิดนะคะ ยังเป็นยาสมุนไพร และสามารถนำมาทำเป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งผักและผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะเด็กๆ ต้นไม้เป็นแหล่งผลิตอากาศหรือออกซิเจนที่บริสุทธิ์นะคะเด็กๆ ซึ่งคนและสัตว์จะใช้อากาศที่บริสุทธิ์ในการหายใจนะคะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นต่อการหายใจของคนและสัตว์นั่นเอง ต้นไม้สามารถให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์ เพื่อบดบังแสงแดด ความร้อนจากดวงอาทิตย์ เมื่อเราอยู่ใต้ต้นไม้จึงทำให้เรารู้สึกสดชื่น ร่มเย็น และสบายนั่นเองนะคะเด็กๆ ต้นไม้จะช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวดินนะคะเด็กๆ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกัน จะเกิดการเน่าเปื่อยและย่อยสลาย กลายเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้ได้เจริญเติบโต และรากของต้นไม้มีความแข็งแรง สามารถเก็บความชื้นแร่ธาตุต่างๆ ให้อยู่ในผิวดินได้ ไม่ทำให้หน้าดินเกิดความเสียหายในเวลาที่ถูกน้ำฝนกัดเซาะหรือเกิดน้ำท่วมนะคะ และต้นไม้ยังช่วยชะลอความรุนแรงของเหตุการณ์ธรรมชาติได้ด้วยนะคะ เช่นน้ำท่วมหรือน้ำป่าไหลหลาก เพราะต้นไม้จะช่วยชะลอความแรงของน้ำ รวมถึงช่วยดูดซึมน้ำเอาไว้ ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นลดความรุนแรงลงได้นะคะเด็กๆ และต้นไม้บางประเภทนะคะ ก็มีความสวยงาม มีกลิ่นหอมสดชื่น ช่วยสร้างความสุข ความสบายใจ เช่นไม้ดอก ไม้ใบต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาตกแต่งบ้าน จัดสวน จัดแจกัน จัดช่อดอกไม้ หรือนำไปไหว้พระนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ โดยการรดน้ำต้นไม้และพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโต และเราไม่ควรทำลายต้นไม้นะคะ เพื่อให้ต้นไม้อยู่กับเรานานๆนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ ตัวก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย